วันนี้เราเดินทางมาที่หมู่ สิบสี่ ครับ บ้านพุกำครับตำบลบ้านซ่องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่นี่ครับเจ้าของสวนเขาบอกว่าเขามีทุเรียนนะครับหมอนทองอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ต้น อายุของทุเรียนนั้น ยี่สิบสี่ ปี เขาก็บอกว่าโอ้โหดูแลมากันตั้งนาน ทั้งใช้เคมีใช้อินทรีย์บวกเคมีนะครับแล้วก็ใช้สารต่างๆในการบำรุงดูแลรักษา จนเนี่ยครับเมื่อตอนที่อายุทุเรียน ยี่สิบสาม ปี คือปีที่แล้วเนี่ยปี หกเจ็ด เขาก็ดูแลเหมือนเดิม แต่ปรากฏว่าพอเก็บผลผลิตไป ต้นเสียหายต้นโทรมไฟท็อปต่างๆที่เป็นโรครากเน่าโคนเน่าอะไรต่างๆ เกิดขึ้นกับต้นมากมาย ใบก็เสียหายนะครับกิ่งก้านสาขาก็เสียหาย ต้นไม่สวยไม่งาม ก็ปรากฏว่าที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์มาแนะนำให้ใช้ ตอนแรกเขาบอกว่า เอ๊ะ มันจะดีจริงหรือเปล่า แต่พอหลังจากใช้ไปแล้วครับ โอ้โห ใบมา กิ่งก้านสาขาต้นสะอาด สวยงาม จากปีที่แล้วครับ ได้ผลผลิตมาอยู่ที่ สิบ ตัน ปีนี้เธอบอกว่าหลังจากดูแลบำรุงรักษามาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน บัดนี้ครับ เธอบอกว่ามาดูสิห้าสิบ ตันเห็นเห็นหลังจากนี้ไปเป็นอย่างไรนั้นมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ปรึกษาเจ้าของสวนครับ เจ้าของสวนช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
ชื่อออมพิษณประสม อยู่หมู่สิบสี่บ้านพลุกำตำบลบ้านช่องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
มีชื่อเล่นไหมครับ
มีชื่อเล่นชื่อออม
ชื่อออมนะครับแปลว่าคอยเก็บเงินเก็บทองตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาเจอกับพี่ออมพิษได้ยังไง
ครับ
นะครับวันนั้นในการเริ่มต้นก็มาเจอโดยบังเอิญนะครับแล้วก็มาเห็นต้นทุเรียนของพี่เนี่ยโทรมนะครับมาโทรมแล้วผมก็บอกว่าพี่วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ชื่อว่าคู่หูมหัศจรรย์สองตัวนี้ครับมันสามารถที่จะแก้ไขฟื้นต้นและสามารถที่จะสะสมอาหารแล้วก็ทำลูกได้นะครับแต่วันนั้นเนี่ยพี่เขาไม่เชื่ออาจารย์ครับ
ไม่เชื่อ
อืมไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อ
ครับ
ใช่
ถามพี่พิษพี่ออมพิษนะครับพี่ออมพิษครับตอนนั้นตอนที่ครูวัดเข้ามาหาเรานั้นเขานัดกับเราก่อนไหมหรือว่าเขาเดินเข้า
ไม่ได้นัด
ไม่ได้นัดด้วย
ค่ะ
เดินเข้ามาหาเราเลย
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านเขาเดินเข้ามา
เขาเขาติดตามเฟซอยู่ เห็นโอมเลยอย่างอื่นอ่ะการพ่นอะไรเนี่ยเขามาถึงว่าพี่โอมลองใช้ตัวนี้ดูไหมพี่โอมมีสวนก็ลองใช้ดูแต่ว่าไม่เชื่อ
เอ้า
ทำไมไม่เชื่อคือมันเขามาเสนอตั้งหลายอย่างเราก็ไม่ไม่เชื่อกับสิ่งนั้นนะ
ก็หมายความว่ามีหลากหลายผลิตภัณฑ์
ใช่
เข้ามาหาเรา
ใช่
เราไม่เชื่อแล้วทำไมถึงไปตกหลุม
นี่ แกท้าท้าให้ลงแกว่าให้พ่นสามรอบป่ะ
รอบที่สี่มาดู
ใช่
เอาละครับ
ครับผมบอกพ่นสามรอบรอบที่สี่มาดู
บอกเลยว่าท้าให้ลอง
ใช่
ท้าครับ
รอบที่สี่จะมาดู
ใช่ใช่
ครับ
ตอนที่เราพ่นไปนะเราเริ่มใช้ตั้งแต่เดือนไหนครับตอนนั้น
เดือนพฤศจิกา
ตอนนั้นต้นเราเป็นยังไง
ต้นทุเรียนโทรมแล้วไอ้โรคท็อปก็มีเยอะเป็นเรียว
ครับ โอ้
ใบเนี่ยมันจะเหลือน้อยแต่ว่าตอนนี้มันก็ดีทุกส่วนเลย
ครับ
ใบเริ่มจะเป็นมันแล้วใบเขียวและต้นก็อวบขึ้นกว่าเดิมค่ะ
โอ้โหครั้งที่สี่เป็นอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
ตอนพ่นสี่รอบนั่นนะเกิดอะไรขึ้นกับดอกกับผลของเราครับ
มันดอกติดเยอะมากดอกติดเยอะแล้วก็ติดลูกติดอะไรช่วงฝนมามันก็ไม่ค่อยหลุดร่วงนะ
ปีนี้ฝนเยอะ
เดี๋ยว ใช่
ทุกทีดอกจะร่วงถ้าฝนเยอะ
ร่วง
ด้วยด้วยที่เราทำมาตั้งยี่สิบสี่ปีเนี่ยถูกไหมครับ
ค่ะ
เข้าใจหมดเลยพอดอกมันไม่ร่วงดอกติดดีและดอกมันเยอะด้วย
ใช่ดอกติดเยอะ
ลักษณะดอกนี่เป็นยังไงตามที่เราเคยเห็นมา
ดอกมันจะบวมสวยอะดอกเขียวแล้วขั้วก็จะยาว
ดอกสมบูรณ์
สวย ดอกสมบูรณ์มาก
สมบูรณ์มากด้วยนะครับเติมเข้ามาว่าสมบูรณ์มากเข้าไปด้วยแล้วพอมันติดเป็นผลแล้วครับ
ค่ะ รู้มาติดเป็นผลและลูกทรงก็จะสวยทรงก็จะยาวสวยหนามเขียว
โอ้ละฮะ
ประทับใจมากเลย
ประทับใจทุกเรื่องเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ยิ้มไปพูดไปนะครับครูวัดเองก็รองรับความรู้สึกนั้นได้ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วพี่ออมใช้อัตราส่วนยังไงในการที่ดูแลว่ามันถึงขั้นนี้ได้อะตอนนั้นครูวัดเขาบอกไหมเขาบอกว่ายังไง
ตอนแรกเขาก็บอกว่าใช้หนึ่งพันแต่ว่าอมใช้ระยะแรกๆให้มันเข้มข้นหน่อยน้ำหนึ่งพันลิตรใช้ชุดหูไปสองเลยสองสองชุด
อื
โอ้โห
ม
เข้มข้น
ขนาดเขาแนะนำชุดเดียวแต่ด้วยเรามั่นใจแล้ว
ใช่ ใช่
เลยใช้สองชุดเลยน้ำพันลิตรก็ได้เห็นว่าลูกมาเต็มถูกไหมครับลูกขนาดเนี้ยหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดต้นอายุยี่สิบสี่ปีแตกต่างกับตอนอายุยี่สิบสามปียังไงครับ
ใช่ ใช่ คน คนเต็ม ปีที่แล้วมันไม่ค่อยติดเยอะนะมันบางต้นก็ติดบางต้นก็ไม่ติดแล้วก็มันจะเป็นโรคไปด้วยทุเรียนไม่ค่อยสวย
ครับ ปีหกเจ็ดที่ผ่านมานั้นนะครับตอนที่เขาอายุยี่สิบสามปีนะมันมีติดกี่ต้น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดติดร้อยต้นแล้วได้ผลผลิตมากี่ตัน
ติดสักร้อยต้น ร้อย ได้แค่สิบตันประมาณนั้นแหละ
สิบตันประมาณนั้นแหละนะครับปีนี้เราเห็นผลผลิตเนี่ยนะครับ
เยอะ
ดอกผลหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดต้นติดกี่ต้นครับ
ร้อยหกสิบก็ติดทุกต้นติดทุกต้นเลย
โอ้สุดยอด
ก็เรียกว่าติดร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะติดติดทุกต้นเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ดีใจไหม
ดีใจมาก
คำว่าดีใจมากนี่นะครับหมายความว่าดีใจมากมันต้องติดแล้วแล้วมันคงอยู่ด้วย
เออ ใช่มันอยู่คงอยู่ไม่ค่อยหลุดร่วงเลยติดเยอะติด
ติดเยอะด้วยไม่หลุดร่วงด้วย
จ้ะ
รูปทรงน้ำหนักเป็นยังไงเล่าให้ฟังครับ
ลูกทรงลูกทรงเนี่ยลูกทรงจะเต็มทุกทรงเลยทุก
ปู
ทุกภูแล้วก็ไอ้น้ำหนักมันจะดีแล้วทรงน้ำน้ำก็จะเขียว
อ๋อ น้ำเขียว น้ำหนักดี
น้ำหนัก ค่ะ
ภูเต็ม
ภูเต็ม
ถ้าลูกหนึ่งเนี่ยมันตกสักกี่กิโลต่อต่อลูกครับผม
มีถึงสามสี่ห้ามีถึงหกกิโลประมาณ
โอ้
สาม
เหรอครับ
นั้นแหละโดยประมาณอืมเข้า
สี่ห้าเข้าไซส์หมด
เข้าไซส์หมดเลย
ไซใช่
ครับ
เรียกว่าลงกล่อง
ใช่ลงกลง
ลงกล่อง
เหมาะแก่การที่จะทำมาค้าขายคนมาตัดก็จะชอบใจ ห
ใช่ใช่
นึ่งร้อยหกสิบเอ็ดต้นเนี่ยต้นที่มีมากสุดเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ประมาณสองร้อยขึ้นเลยสองร้อยลูกค่ะ
สองร้อยลูก
ต่อต้น
โอ้ยเมื่อกี้
ต้นเยอะๆอ่ะ
แอบคุยกับหลวงไข่บอกบางต้นสามร้อยจริงไหม
ก็ก็มีที่มันใหญ่สุดอ่ะ
แล้วฮะ
ต้นที่ใหญ่สุดมันก็มีถึง
ต้นใหญ่สุดถึงสามร้อย
ค่ะ
สองร้อยลูกก็มีอายุยี่สิบสี่ปี
ค่ะ จ้ะ
ถ้าเฉลี่ยเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยถ้านับโดยสายตาเนี่ยประมาณสักกี่ผลต่อต้นครับ
เจ็ดแปดสิบแปดสิบเก้าสิบ
เจ็ดแปดสิบเก้าสิบเฉลี่ยแล้ว
เออซาเลียว
ถ้าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดต้นเนี่ยครับ วันนี้
ใช่
ถ้าเรานับเจ็ดแปดสิบนะครับหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ย มันจะได้กี่ผลกันเอาครับทั้งหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดต้นเนี่ย
ทั้งหมด
ประมาณกี่หมื่นผลกัน
ประมาณตกหมื่นกี่หมื่นอ่ะหมื่นสองเหรอ
หมื่นสองหมื่นสามอะ
ใช่หมื่นสองหมื่นสาม
อันนี้แบบต่ำสุดนะคำนวณในใจแบบต่ำสุดหมื่นสองหมื่นสามคูณเข้าไป
ใช่ ใช่
ท่านทั้งหลายครับขนาดนี้ในใจคูณแล้วประมาณกี่ตันครับห้าสิบตันถึงไหม
ห้าสิบตันได้
บอกตัวไหนเป็นตัวนั้นครับ
ค่ะ
เพราะสิ่งที่เราเห็นนั้นครับเราได้พูดคุยมาเบื้องต้นว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันประจักษ์แก่สายตาจากสิบตันนะครับมาเป็นที่ห้าสิบตัน
ประมาณได้
สิบตัน
ให้เห็นได้ชัดเลยว่าห้าเท่า
ใช่ครับ
นี่คือสิ่งที่ความสมบูรณ์อย่างนี้ครับผมถามอีกนิดเดียวปีที่ได้สิบตันนั่นนะ เราใช้ต้นทุนทั้งเคมีทั้งอินทรีย์เคมีทั้งยาปราบศัตรูพืชต่างๆเราใช้เงินงบประมาณไปสักกี่แสนกี่ล้านกันครับ
ประมาณแสนกว่า
แสนกว่า
เมื่อปี
แสนกว่า
จ้า
ได้มาสิบตัน
จ้า
ปีนี้ได้ห้าสิบตันเนี่ย เราได้
ก็
เสียเสียงบประมาณต้นทุนไปเท่าไหร่ครับ
ก็แสนกว่าอยู่เหมือนกันแหละ
อ้าว
ประมาณ
เพราะว่า
แสนกว่า
แต่ว่า
มาใช้คู่หูมหัศจรรย์นะ
แสนกว่าแต่ว่าผลผลิตเพิ่มขึ้น
ใช่
เพิ่มขึ้นห้าเท่า
ครับ
ใช่
ห้าเท่า
แสนกว่าเพราะมันมียาตัวอื่นด้วยถูกไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
มาประกอบแล้วก็การดูแลรักษาอะไรด้วย
ใช่
ครับ
ซึ่งเราเข้ามารวมแล้วเราเสียต้นทุนไปแสนกว่าบาทเท่ากัน
กว่า ใช่
อย่างเนี้ยเราอยากจะบอกเพื่อนพ้องพี่น้องนักการเกษตรยังไงครับว่าสิ่งที่เห็นว่ามันได้ตัวเลขที่ชัดนะครับแล้วก็ต้นทุนที่ชัดแล้วก็การที่เราเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์เป็นอย่างไรช่วยบอกพี่น้องนักการเกษตรด้วยครับ
ผมก็ว่าถ้าเพื่อนๆที่ว่ายังลังเลอะไรอยู่อ่ะ ก็มาหันมาใช้คู่หูได้ดูนะคะเพราะว่าอมใช้แล้วเห็นผลชัดเจน ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับวันนี้ตอนนี้ คือประทับใจมากแล้วก็จะใช้ต่อไปยาวๆไปเลยว่าชัดเจนดีชัดเจนจริงๆ